อีหลาของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคน นะครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์ก่อนได้บ่จ้ะพ่อเปลี่ยนให้หลานแหน่
คือได้เปลี่ยนคือได้เปลี่ยน
หลาบ่ หลาย้านปากหลามันแหบอันนี้
มันแหบมันบอกคือเป็ดแต่
ค่ะอีหลากะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะเด้อ หลาจะอธิบายแล้วก็เว้าเรื่องราวของหลามาตั้งแต่ แรกจนจบเด้อจ้ะว่าหลาเป็นมาจั่งใดจั่งได้มาอยู่นำพ่อโจก็คือ ที่แรกหลาก็เป็นเด็กน้อยธรรมดานี่ล่ะจ้ะกับเอาง่ายๆกับเด็กน้อยตามบ้านตามอันนี้น่ะ ตามบ้านจั่งซี้นะจ้ะแบบไทบ้านจั่งซี้
ครับ
แล้วคือมื้อนั้นน่ะ หนูว่าหนูใฝ่ฝันว่าหนูอยากเป็นหมอลำ หนูที่แรกหนูบ่รู้จักเลยเดะว่าหมอลำมันเป็นจั่งใดความเป็นมาของหมอลำมันเป็นจั่งใดหนูนั่น หนูชื่นชอบในผลงานเพลงหลายๆเพลงก็คือพวกเพลงอินดี้แต่ว่าหมอลำนี่คือยังบ่รู้ค่ะในช่วงนั้นว่ามันเป็นจั่งใดนะพ่อ
ครับ
แล้วคือหนูอะได้มาอยู่นำพ่อเอกแล้วก็แม่น้อย พ่อกับแม่ก็เลยแนะนำไปทางว่ามาอยู่ศรีเกษ เฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมีรายได้ในการ เรียนจั่งซี้นะจ๊ะเพิ่นก็เลยแนะนำให้หนูไป อยากเรียนหมอลำบ่ แม่สิส่งเรียนจั่งซี้ทั้งๆที่วันนั้นน่ะหนูกับแม่ไม่มีตังค์เลย ไม่มีแม้แต่ตังค์จะไปเรียนหมอลำเพราะว่าปกติอะ ถ้าเราสิเป็นหมอลำเราก็ต้องมีครูแม่นบ่คะมีครูสอนหมอลำอย่างงี้แม่นค่ะก็คือ แม่กับพ่อต้อง แบกหน้าไปยืมเงินคนอื่นน่ะให้หนูไปเรียน แม่นค่ะเอามาเพื่อให้หนูไปเรียนหมอลำแล้วหลังจากนั้นน่ะ พ่อก็เป็นคนบอกให้หนูว่า อยากลองเปลี่ยนจากหมอลำซิ่งมาขึ้นหมอลำหมู่บ่ อ่าหนูก็เลยว่า โอเคหนูอยากลองเปลี่ยนว่าคุณภาพของหนูมันจะได้เหมือนคนอื่นไหม
ภาพที่มีจะถึงหมอลำหมู่ไหมครับ
แม่นค่ะ เพราะว่าก่อนหนูสิเข้ามาหมอลำหมู่อะ หนูบ่รู้เลยว่าหมอลำหมู่มันเป็นจั่งใดลำจั่งใด แม่นเพราะว่าหนูไปแต่ลำซิ่งขึ้นรถแห่จั่งซี้นะจ๊ะ แล้วคือมื้อนั้นพ่อโจ เพิ่นได้ไปทำการแสดงอยู่ใกล้ๆบ้านหล้า แต่ว่าคือในใจหล้านั่น หล้าสิไปสมัครอีกวงหนึ่งแล้ว แต่ว่าพ่อเอกเพิ่นบอกว่า
นี่เกือบตัวเนอกเกือบนอกเกือบนอก
คิดดีๆเด้อ
เกือบเกือบแล้ว
คิดดีๆเด้อ
<laughs> วงนั้นก็คือวง
สิไปวงอื่นนั่น
<laughs>
ลองวงนี้เบิ่งก่อนบ่เผื่อไปแล้วเราบ่ดังจั่งซี้ เออ แล้วหนูก็เลยตัดสินใจกับแม่ก็เลยถามปรึกษากับแม่บอกว่า แม่เราไปบ่หรือว่าเฮ็ดตามพ่อเบิ่งซะก่อนเผื่อมันบ่โอเคเราก็จั่งไปวงอื่นก็ได้ ก็เลย
ผมเลยประกาศรับสมัครทาง Facebook เนาะ
หนูก็เลยเฮ็ดตามที่พ่อเอกเพิ่นแนะนำ
อ่า
ว่า พ่อโจเพิ่นสิมาแสดงอยู่บ้านหนองคูน้อย หมู่ 5 หมู่ 5ค่ะแล้วบัดเทื่อทีนี้ก็เลย แต่แม่เป็นคนแรกเดะที่เห็นพ่อโจอะรับสมัครโค้ชนักร้อง
ครับ
แล้ว
บัดนี้เพิ่นเลยทักมาสมัครทางเฟซครับผม นี่ไงครับโซเชียลไง
แม่
ทักผ่านมาโซเชียลนะครับบ่ได้ทักมาผ่านไม้ลำปอเด้ครับ บ่ได้ขี่มาบอกว่าโอ้ยข่อยจะมาสมัครน้ำเจ้าบ่ได้ขี่เกียนมาเลยครับ นี่คือโซเชียลนะครับ หลังจากที่ส่งคลิปส่งอย่างเอาพ่อขออยากฟังเสียงเนี่ยส่ง คลิปมาก็โซเชียลนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจรับเด็กคนนี้ เฮ้ย15 16 ปีเฮ้ย เอาคือร้องหมอลำซิ่งเป็นวะ โอ้เสียงคือกังวานแต่ว่าเด็กน้อยเกิดมาว่านนี่แม่ พูดกับตัวเอง เฮ้ยสัญญูวงไงบ่ได้วะ สิไปอยู่รถแห่ดอกว่ามันยังเด็กหน่อยอยู่ เฮ้า พ่อกันเด้อลูกพ่อสิไปล่ำอยู่บ้านน้องคู่อยู่ พ่อสิรับหนูว่าล่ะ หนูมือบ่ปกตินะ ไหนลูกส่งรูปมาหน่อยดิ ไม่เป็นไรลูก ซุ่มตาบอดคนแขะคนอ้วนอยู่นี่พ่อเลี้ยงเอาเบิดลาสนอกกองเอาเนาะอยู่น้ำกันอยู่ในยูทูบสนอก พ่อรับนะลูก ได้ยินข่าวว่าตอนพ่อรับกระโดดออกจากที่นอนเลยครับ ดีใจหลาย นี่คือเป็นการสนทนาผ่านโซเชียล หลังจากนั้นเดินทาง506 กิโลเมตรครับ แล้วมาเจอ กันหลังเวทีแล้วมาเป็นคลิปนี้ครับผ่านโซเชียลคนไหนได้ดูคลิปนี้ยกมือครับ ถ้าไม่มีคลิปนี้คุณจะรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไหมครับ คลิปนี้ใครเป็นคนถ่ายครับ คลิปนี้นั่นก็คือออกจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คลิปนี้พลิกชีวิตอุ๋งอิ๋งครับ โซเชียลพลิกชีวิตครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โซเชียลพลิกชีวิตหนุ่มโจ โซเชียลพลิกชีวิตสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากวันนั้นมาถึงวันนี้ปัจจุบันยอดคนดู4 ล้านวิวกับคลิปนี้ครับ สำคัญมากกว่ายอดวิว นั่นก็คือการมองเห็น รอยตา รอยน้ำตา ที่โอบอุ้มไปด้วยความฮัก ความเมตตา ความสงสารของเด็กเล็ก ของเด็กบ้านนอกคนนี้ครับ ส่งผ่านมาเป็นกำลังใจ ส่งผ่านมาเป็นมาลัย สนับสนุนด้วยการแชร์ เชียร์ ชม แล้วโอนมาลัย จนเห็นไหอีหลามีมื้อนี้ ครั้งเมื่อก่อนครับ พ่อเอกกับแม่หน่อยครับ นอนอยู่ข้างคอกงัว อุ๋งอิ๋งร้องเพลงตามตลาดนัดครับ ใส่ชุดนักเรียน แต่ทุกวันนี้ครับ มีคำพูดคำพูดหนึ่ง ที่ผมพูดกับพ่อเอกกับแม่หน่อยว่าหลับตาลง ผมเห็นบ้านหลังงามๆ เห็นรถคันใหม่ เห็นเงินเก็บ เห็นอนาคตที่ดี และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันนี้ครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มีบ้านหลังใหม่ มีเงินเก็บ มีกำลังใจ มีการโอบอุ้มจากแฟนคลับทั่วโลก ทั่วประเทศครับ ปรบมือให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลง ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆกำลังใจที่เฮ็ดให้อีหล่ากับครอบครัวมาถึงทุกวันนี้ ส่งผลต่อยอดไปถึงองค์กร ทำให้องค์กรเจริญเติบโต เฮ็ดให้องค์กรสาวน้อยเพชรแพงสูงขึ้น มีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบกัน น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ไปด้วยกันหมดนะครับ นี่คือโซเชียล อย่าบอกว่าโซเชียลไม่มีประโยชน์ โซเชียลมีอิทธิพลมากนะครับ ท้ายคลิป ท้ายความรู้สึกนี้ ฝากหยังถึงพ่อพ่อแม่อีหล่า
ค่ะสำหรับอีหล่าก็หล่าเป็นคนเว้าบ่เก่งดอกจ้ะแต่ก็อยากเว้าคือกัน <laughs> คือ เหมือนพ่อโจเว้ากับพ่อนนท์ว่า การที่เราสิเฮ็ดคลิปหรือว่าการที่เราสิสร้างตัวตนเนาะค่ะเนาะบางครั้งมันก็มีผลลบของเราด้วย อย่างคือหล้านี่หล้าก็ตั้งแต่หล้าเข้ามาหล้าก็ถูกผลกระทบหลาย
นี่หนักมาก
แม่นค่ะ
คนนี้หนักมาก ลงเวทีพอได้ปลอบใจ เขาไปคุยกันหลังเต็นท์อีหลาต้องจังสันจังสี่ถ้าศิลปินตอนนี้ทุกวันนี้ บางคนเอะอะตกใจดัง ฟลุกดัง แต่ภูมิต้านทานไม่มีกับโซเชียลไปอาลาดเลยครับ แต่ในส่วนที่โชคดีองค์หญิงก็คือมีพ่อคนนี้ที่สร้างภูมิคุ้มกัน และภูมิที่เราเจอมาก่อนไง ก็ต้องมาเว้าให้อุ๋งอิ๋งฟังครับเว้าให้มุเจ้าตาดำๆฟังอยู่นี่ละว่าสักมือมุเจ้าก็ต้องเจอ ถ้าเอาตัวเองไม่ได้ คอนโทรลตัวเองได้ไปอาลาดครับ เงินรออยู่ข้างหน้า อนาคตที่ดีรออยู่ข้างหน้า ลืมไปเลยไม่ได้เลย แต่ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งขจัดลบๆอย่างไรลูก พ่ออยากถาม หลายคนอยากรู้ว่า ตอนมีคอมเมนต์ลบๆ มีคนมาด่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งจัดการกับคอมเมนต์ลบๆอย่างไรลูก
คือ <laughs> แรกๆแม่นความพ่อหนูไห้เลยเด้หนูบ่ฮู้ว่า
ให้ก่อน
เป็นหยังหนูบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือมาเว้าให้หนู แล้วมันมีคำหนึ่งที่หนู จุกที่สุดก็คือคำว่าไล่หนูไปตายเหมือนแม่ฮันนี่ แล้วคือ มันเป็นคำที่มันจุกมากทั้งๆที่พ่อกับแม่หนูก็ยังไม่เคยพูดอย่างนี้กับหนู แล้วคือมื้อนั้นน่ะ หนูก็คุยนำแม่ก็เว้านำแม่อยู่ แม่ก็ถามหนูตลอดว่าไหวบ่โอเคบ่ทุกคนในสาวน้อยคือ ให้คำอธิบายของหนูแบบ เออ หนูปล่อยวางนะ หนูบ่ต้องไปสนใจข้อความที่มันลบๆตั้งใจเฮ็ดงานก็พอแล้วคือถ้าบ่มีพ่อโจบ่มีสาวน้อยบ่มีพ่อกับแม่คอยให้กำลังใจหนูคือมื้อนั้นหนูสติแตกแรงหนูย้านหนูบ่ได้เป็นมาส่ำนี้แล้วก็อยากบอกว่าอยากให้พ่อๆแม่ FC สู้เด้อจ้าถ้าใครอยากมีตัวตนก็ นี่ค่ะผู้นี้ค่ะพาหาเงินขอบคุณ
เห็นกันมาตั้งแต่วินาทีแรก จนมาถึงวันที่ลูกมีบ้านมีรถนะครับพ่อโจกับแม่นุชด้วยความหวังดีมาตลอด เราสู้ไปด้วยกันนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า แม่หน่อยกับพ่อเอกกับอีหลาไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ไม่คิดว่าแค่ไปยืนร้องบนเวทีโชว์คอนเสิร์ตไม่เกิน 30 นาที สร้างรายได้วันปิดวง 4,700,000 บาทกับมาลัยจากโซเชียลและแฟนๆทั่วโลกทั่วประเทศครับ หนทางแห่งความสำเร็จครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบเสมอไปครับ บนความโชคดียังมีความโชคร้ายฉะนั้นเราจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆให้จังใดให้ไปให้ได้ไปให้รอดครับ ผมจะพูดในมิติของโซเชียลเท่านั้น นี่คือการสร้างภูมิต้านทาน